สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนภาษาเขมรวันละคำให้กับพี่
เอา
พูดตามผมนะ
อ่า
อาปราสก
อาปลาซอก
อาปราสรก
อาปลาซอก
แต่ว่าไอ้คนเนี้ยมันน่ารัก
ไอคนเนี้ยมันน่ารัก
ใช่ พี่เดินไปแล้วพี่ชี้หน้าเขาแล้วพูดเลยอาปราสรก
อาปลาซอก
แล้วมีคำหนึ่ง เอาอีกคำหนึ่ง แล้วก็มีคำหนึ่งที่ผมจะมาสอนพี่เวลาเจอสาวๆพี่ก็จะไปพูดกับเขาว่า พี่ก็เดินไปพูดว่า มีหิงโกรย
มีฮีกลอย
ใช่ มีหิงโกรย
มีฮีกลอย มันแปลว่าอะไรเนี่ย
ก็ก็แปลว่าเอ้ยน้อง วันนี้ดูสวยนะน่ารัก
ใช่ไหมน่ะ
ใช่ แม่เรียกกับคนบุรีรัมย์เขาพูดกันอย่างเงี้ยผมเดินไปมีหิงโกรยมีหิงโกรย
มีฮีกรอยมีฮีกรอย มีฮีกรอย
ต้องเอาไปลองพูดนะพี่ โอเคสวัสดีครับ